สินค้าของฉันสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนมากมายมหาศาล สินค้าของฉันสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้คน ผู้คนมากมายมหาศาลได้อยู่ดีกินดี มีความสุข สินค้าของฉันเติบโตขยายไปไกลทั่วโลก สินค้าของฉันเจริญเติบโต ส่งต่อคุณค่าให้กับผู้คนมากมายจากรุ่นสู่รุ่น สินค้าของฉันมีแต่ขาขึ้น เจริญรุ่งเรือง เติบโตแบบก้าวกระโดดตลอดเวลา สินค้าของฉันเป็นผู้นำทางความคิด และเกื้อกูลเศรษฐกิจโลก สินค้าของฉันมีความเป็นเอกลักษณ์ และเป็นธุรกิจต้นแบบ สินค้าของฉันช่วยขยายผลความดีของฉันออกไปอย่างไม่มีประมาณ สินค้าของฉันสร้างความเป็นไปได้ให้กับผู้คน สินค้าของฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทั่วโลก ทุกสรรพสิ่งล้วนอยู่ข้างฉัน และสนับสนุนธุรกิจของฉันตลอดเวลา สินค้าของฉันแก้ปัญหาให้กับผู้คน สินค้าของฉันสร้างชื่อเสียงด้านดีมากมายให้กับฉันและครอบครัว สินค้าของฉันสร้างตำนานยิ่งใหญ่ให้กับโลก สินค้าของฉันมีประโยชน์สำหรับทุกคน